ไม่มีความสุขของมนุษย์ความสุขใดที่มีความสุขมากยิ่งกว่านี้เมื่อจิตใจของคนนั้นสามารถพูดออกมาจากส่วนลึกในหัวใจของเขาว่าใช่แล้วบาปของฉันได้รับการอภัยแล้วใช่แล้วบาปของฉันได้รับการอภัยแล้วใช่แล้วบาปของฉันได้รับการอภัยแล้ว พี่น้องครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงท่านผู้เป็นประชากรของพระเจ้าว่า บาปของท่านได้รับการอภัยแล้ว ท่านไม่จำเป็นต้องถูกลงโทษเพราะบาปอีกต่อไปพระเยซู ถูกลงโทษแทนท่านบนไม้กางเขนเรียบร้อยแล้ว เชิญรับเอาความสุขที่แท้จริงนี้โดยการเชื่อมั่นยึดมั่น บาปของฉันได้รับการอภัยแล้วคนที่เราให้อภัยเขาแล้วแต่กลับมาทำร้ายเราอีกยังต้องให้อภัยเขาอีกหรือไม่การให้อภัยไม่ได้ทำให้คนที่ได้รับการอภัยนั้นกลับตัวเป็นคนดีเสมอไปเหมือนตอนที่พระเยซูอยู่บนไม้กางเขนพระองค์อธิษฐานขอพระเจ้าพระบิดาให้อภัยแก่คนเหล่านั้นที่มีส่วนในการตรึงพระองค์ถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังเยาะเย้ยพระองค์อยู่ดีเราไม่ได้ให้อภัยเพื่อเขาจะเป็นคนดีขึ้นแต่เราให้อภัยเพราะว่าเราเลือกที่จะเชื่อฟังพระเจ้าซึ่งในที่สุดแล้วการทำเช่นนั้นจะกลับกลายเป็นผลดีต่อเราและจะนำพระพรมากมายมาสู่ชีวิตของเราดังนั้นไม่ว่าเขาจะกลับตัวกลับใจหรือไม่เราผู้ให้อภัยก็จะได้รับพระพรยินดีจงให้อภัยเพราะพระองค์ทรงให้อภัยแก่เราขอพระเจ้าอวยพรครับจะให้อภัยคนที่เอาเปรียบเราทำร้ายเราได้อย่างไรมันยากครับหรืออาจจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปในบางกรณีพระเยซูตรัสว่าส่วนมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะทำได้แต่ไม่เหลือกำลังของพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่งหากเราไม่ต้องการติดคุกแห่งการไม่ยอมให้อภัยอีกต่อไปสิ่งที่เราต้องทำก็คือยกโทษให้กับคนที่ทำผิดกับเรานั้นและหากเราทำไม่ได้ก็ให้เราอธิษฐานขอกำลังจากพระเจ้าพระองค์จะทรงช่วยเราอย่างแน่นอนเพราะว่านั่นเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่จะทำให้เราพบกับเสรีภาพแห่งการให้อภัยบอกกับพระเยซูว่าข้าพระองค์อยากจะยกโทษให้กับเขาแต่ทำไม่ได้ขอพระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ด้วยเถิดแล้วพระเยซูจะทรงทำงานในจิตใจของคุณและนำคุณพบกับเสรีภาพที่แท้จริงครับขอพระเจ้าอวยพรครับ คนชอบธรรมล้มลงเจ็ดครั้งแล้วก็ยังจะลุกขึ้นอีกขนาดคนชอบธรรมคนดีเลิศก็ยังล้มลงได้เลยนับประสาอะไรกับคนอ่อนแออย่างพวกเรา ความผิดพลาดความล้มเหลวเป็นเรื่องธรรมชาติที่สามารถเกิดขึ้นได้เสมอกับทุกคน สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการล้มก็คือการลุกขึ้นมาให้เร็วล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งใครๆเขาก็พลาดกันได้ทั้งนั้นล่ะครับถ้าพลาดแล้วอย่ามัวแต่จมอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจในความผิดพลาดนั้นรวบรวมกำลังลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะครับหากคุณกำลังรู้สึกล้มเหลวผิดพลาดหมดหวัง ขอเป็นกำลังใจให้คุณลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งนะครับจะซ่อมแซมความสัมพันธ์ที่แตกร้าวได้อย่างไรไม่สำคัญว่าใครเป็นต้นเหตุหากเราอยากจะซ่อมแซมความสัมพันธ์ที่แตกร้าวต้องเริ่มจากความรักอธิษฐานขอพระเจ้าเพิ่มพูนความรักของพระเจ้าในหัวใจของเราเพราะว่าความรักลบล้างความผิดมากมายได้ความรักแท้จะผลักดันให้เราถ่อมใจลงยอมรับผิดและจะผลักดันให้เราให้อภัยอธิษฐานขอพระเจ้าให้เรารักเขาด้วยความรักแท้ของพระเจ้ามากขึ้นขอให้เราถ่อมใจลงให้อภัยจากนั้นอธิษฐานขอพระเจ้าให้พระองค์ช่วยเราซ่อมแซมความสัมพันธ์ที่แตกร้าวนั้นข้าแต่พระเจ้าขอทรงให้ความสัมพันธ์ที่แตกร้าวนี้กลับมาดียิ่งกว่าเดิมและถวายเกียรติแด่พระองค์หากคุณอธิษฐานอย่างจริงใจด้วยความเชื่อพระเจ้าจะเป็นเชือกเกลียวที่สามที่จะผูกพันความสัมพันธ์นั้นไว้ให้ยั่งยืนตลอดไปขอพระเจ้าอวยพรครับที่พระเยซูบอกว่าหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่สามารถให้อภัยได้ในมัทธิวบทที่สิบสองข้อที่สามสิบเอ็ดหมายความว่าอย่างไรในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เก้าบอกว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็ทรงโปรดยกบาปของเราและทรงชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นการอธรรมทั้งสิ้นแปลว่าทุกอย่างเลยในพระคำของพระเจ้าสัญญาว่าถ้าเราสารภาพด้วยจริงใจพระองค์อภัยบาปทุกอย่างของเราแล้วก็ชำระเราให้พ้นจากความบาปทุกอย่างอ้าวแล้วทำไมในมัทธิวบทที่สิบสองข้อที่สามสิบเอ็ดบอกว่ามีบาปบางอย่างพระเยซูบอกว่าให้อภัยไม่ได้ความหมายหมายถึงอย่างไรหมายถึงอย่างนี้ครับก็คือว่าถ้าดูบริบทก็จะเข้าใจนะครับบริบทก็จะเห็นว่าคนเหล่านั้นเนี่ยพวกยิวพวกฟาริสีเนี่ยดูถูกสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำบอกว่าเป็นมาจากมารซาตานเป็นมาจากวิญญาณชั่วเป็นจากนายผีต่างๆแล้วพระเยซูก็เลยบอกว่าความบาปเนี่ยสามารถให้อภัยได้โดยการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยจะทำงานในจิตใจของคนนั้นแล้วคนนั้นก็จะสำนึกบาปแล้วก็เขาก็จะสารภาพบาปแล้วก็จะรับการอภัยแต่ใครก็ตามที่หมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อพระองค์ทรงทำงานในจิตใจของเขาว่าให้เขากลับใจจากการล่วงประเวณีจากการลักขโมยจากการอิจฉาริษยาแล้วเขาปฏิเสธว่าอันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่จากพระวิญญาณบริสุทธิ์อันนี้มันต้องผีมาหลอกเราให้เราเลิกล่วงประเวณีแน่เลยอะไรต่างๆเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยจะไม่สามารถกลับฉันจะได้รับการอภัยบาปได้อย่างไรค่าจ้างของความบาปคือความตายคนที่ทำบาปต้องพบกับความตายทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเราไม่สามารถทำดีเพื่อลบล้างความบาปได้ต้องได้รับการลงโทษเท่านั้นเมื่อใครก็ตามที่เชิญพระเยซูเข้ามาเป็นเจ้านายในชีวิตของเขาพระองค์จะเป็นตัวแทนของเขาในการรับโทษบาปนั้นบาปทั้งหมดของเขาจึงได้รับการลงโทษแล้วเขาจึงพ้นโทษบาปแล้วและเมื่อเขาผิดพลาดพลั้งบาปอีกพระเจ้าสัญญาว่าถ้าเขาสารภาพบาปของเขาต่อพระเจ้าอย่างจริงใจพระองค์จะทรงอภัยบาปนั้นให้แก่เขาและชำระจิตใจและชีวิตของเขา ให้สะอาดนั่นคือเราสามารถได้รับการอภัยบาปได้โดยการต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตและสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นของเราต่อพระองค์พระเยซูทรงพร้อมที่จะให้อภัยบาปแก่คุณและช่วยคุณให้สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งขอพระเจ้าอวยพรครับฉันจะได้รับการอภัยบาปได้อย่างไรค่าจ้างของความบาปคือความตายคนที่ทำบาปต้องพบกับความตายทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเราไม่สามารถทำดีเพื่อลบล้างความบาปได้ต้องได้รับการลงโทษเท่านั้นเมื่อใครก็ตามที่เชิญพระเยซูเข้ามาเป็นเจ้านายในชีวิตของเขาพระองค์จะเป็นตัวแทนของเขาในการรับโทษบาปนั้นบาปทั้งหมดของเขาจึงได้รับการลงโทษแล้วเขาจึงพ้นโทษบาปแล้วและเมื่อเขาผิดพลาดพลั้งบาปอีกพระเจ้าสัญญาว่าถ้าเขาสารภาพบาปของเขาต่อพระเจ้าอย่างจริงใจพระองค์จะทรงอภัยบาปนั้นให้แก่เขาและชำระจิตใจและชีวิตของเขาให้สะอาดนั่นคือเราสามารถได้รับการอภัยบาปได้โดยการต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตและสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นของเราต่อพระองค์พระเยซูทรงพร้อมที่จะให้อภัยบาปแก่คุณและช่วยคุณให้สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งขอพระเจ้าอวยพรครับฉันได้รับความรอดจริงๆแล้วหรือยังคนที่ได้รับความรอดในพระเยซูคริสต์ต้องเป็นคนที่บังเกิดใหม่แล้วเท่านั้นทุกคนที่อธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์เชิญพระองค์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดและเป็นเจ้านายของเขาอย่างแท้จริงพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเข้ามาสถิตอยู่ในคนนั้นและพระองค์จะทำให้คนนั้นบังเกิดใหม่ชีวิตของเขาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากภายในจะมีสันติสุขลึกๆในจิตใจจะมีความอยากเข้าใกล้พระเจ้าจะมีใจที่ไม่อยากทำบาปและทุกครั้งที่เขาผิดพลาดพลั้งบาปเขาจะมีใจอยากจะสารภาพบาปและกลับใจใหม่เสมอหากคุณมีลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณแล้วขอแสดงความยินดีด้วยครับคุณบังเกิดใหม่แล้วและแน่นอนครับคุณได้รับความรอดแล้วคุณมีชื่อจดไว้ในสวรรค์แล้วแต่ถ้าคุณยังไม่เคยมีลักษณะเช่นนี้คุณกำลังตกอยู่ในอันตรายอย่างยิ่งจงรีบอธิษฐานต้อนรับพระเยซูเข้ามาเป็นเจ้านายของคุณอย่างจริงใจก่อนที่จะสายเกินไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ใครถ่อมใจพระเจ้าประทานพระคุณให้ใครมีปัญญาจะได้เกียรติใครโง่จะได้ความอัปยศใครคือคนที่มีปัญญาคือคนที่มีความยำเกรงพระเจ้ามีน้ำใจต่อผู้อื่นมีเมตตาต่อผู้อื่นคือคนที่ระวังความคิดระวังปากและระวังระวังตาของเขาใครคือคนโง่คือคนโง่คือคนที่โยนหกอย่างนี้ทิ้งคนที่โยนปัญญาทิ้งก็คือคนโง่นั่นเองคนโง่จะพบกับความอัปยศแต่คนที่ทำตามวิถีแห่งมีปัญญาจะได้รับเกียรติแล้วในข้อที่สามสิบสี่บอกว่าพระเจ้าทรงเยาะเย้ยคนที่ชอบเยาะเย้ยแต่ประทานพระคุณแก่คนที่ใจถ่อมใครคือคนที่ใจถ่อมคือคนที่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยไม่มีสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิตของเราใครคือคนที่ชอบเยาะเย้ยคือคนที่เย่อหยิ่งยโสบอกว่าอืมเนี่ยวันนี้เนี่ยฉันวางใจในพระเจ้าแล้วสบายวันนี้เนี่ยฉันฉันมีน้ำใจเสมอไม่ต้องเปรียบไม่ต้องปรับปรุงอะไรแล้วฉันเนี่ยมีเมตตาทุกคนใครมาหาฉันฉันช่วยหมดฉันเนี่ยโอ้ยไม่เคยทำร้ายเพื่อนบ้านเลยพูดด่ามันนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองฉันเนี่ยระวังปากไม่เคยเถียงกับใครถ้าไม่จำเป็นแค่เถียงกับหลายๆคนฉันระวังตาไม่อิจฉาใครแค่แค่อยากอยากอยากจะทำอย่างนั้นอยากจะทำชั่วเหมือนในวิดีโอนั้นอยากทำแค่นั้นเองจะพบกับความอับอายคนถ่อมใจคือคนถ่อมตัวยอมรับว่าโอ้เราจำเป็นต้องปรับปรุงต้องพัฒนาในสามมีและสามระวังนี้คนมัก คนชอบเยาะเย้ยคือว่าเชื่อฉันมีบทแล้วฉันไม่ต้องพัฒนาอะไรซึ่งคนแบบนี้สิ้นหวังที่จะปรับปรุงชีวิตเพราะอะไรเพราะว่าเขาคิดว่าเขาพร้อมหมดแล้วดีหมดแล้วแล้วชีวิตจะเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรในบ่ายวันนี้อยากจะเชิญชวนเราถ่อมตัวลงไตร่ตรองพิจารณาดูตัวของเราเองว่าเอ๊ะวันนี้เราไว้ในวางใจในพระเจ้าจริงๆหรือเปล่าเรากำลังตกใจกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราหรือเปล่าถ้าเป็นเช่นนั้นกลับใจใหม่
วัยรุ่นวัยรุ่นครับ วัยรุ่นครับให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ทำตัวให้ร่าเริงสมกับเป็นวัยรุ่นกันหน่อย ถ้าอยากดำเนินชีวิตตามใจของตัวเองก็ตามทำไปเถอะแต่ให้รู้นะว่าทุกอย่างที่ทำนั้นจะถูกนำเข้าไปสู่การพิพากษา คนที่วัยรุ่นที่ทำตามใจตัวเองคงจะมีตัวอย่างหนึ่งที่เดี๋ยวชัดเจนในพระคัมภีร์คือในลูกาบทที่สิบห้า บุตรน้อยหลงหาย บุตรคนนั้นบุตรคนเล็กที่บอกว่าพ่อแบ่งสมบัติให้ผมพอได้สมบัติเสร็จปุ๊บเขาก็เอาไปผลาญจนหมดสิ้นจนสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วก็ตกระกำลำบากเขาทำตามใจปรารถนาของตัวเองแต่สุดท้ายต้องพบกับความโศกเศร้า เมื่อโกรธควรทำอย่างไรพระคัมภีร์สอนว่าโกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำบาปเราเป็นมนุษย์ธรรมดาย่อมมีโกรธบ้างเป็นบางครั้งแต่ความโกรธของเราไม่จำเป็นต้องแสดงออกเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราอาจจะโกรธลูกโกรธคนรักโกรธเพื่อนที่ทำงานก็สามารถโกรธได้ครับแต่ไม่จำเป็นต้องทำร้ายพวกเขาด้วยคำพูดหรือการกระทำความโกรธของเราอาจแสดงออกมาให้เขารับรู้ว่าเรากำลังไม่พอใจสิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นแต่ความโกรธนั้นไม่จำเป็นต้องทำร้ายใครครับพระคัมภีร์สอนว่าอย่าโกรธนานเพราะการเก็บความโกรธไว้ในใจเป็นผลร้ายทั้งต่อร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของเราโกรธแล้วก็ยกโทษให้อภัยพวกเขานะครับคุณอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่พระคัมภีร์สอนยากเกินกว่าที่จะทำได้แน่นอนครับฝ่ายมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะทำได้แต่พระเจ้าทรงทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่งเมื่อเราโกรธใครเราก็รีบอธิษฐานต่อพระเจ้าขอพระเจ้าทรงช่วยฉันที่จะไม่ทำบาปในความโกรธในครั้งนี้แล้วคุณจะพบปาฏิหาริย์ว่าคุณสามารถควบคุมความโกรธของคุณได้อย่างดียอดเยี่ยมเลยครับโกรธได้นะครับแต่อย่าโกรธนานขอพระเจ้าอวยพรครับต่อให้พระเจ้าจะอวยพรให้คุณรวยขึ้นกว่านี้สิบเท่า ต่อให้ชีวิตนี้คุณจะสมความปรารถนาทุกอย่างอยากได้แฟนหล่อๆก็ได้แฟนหล่อๆอยากจะ ได้งานที่ดีก็ได้งานดีๆอยากมีรถเท่ๆก็ได้รถกันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณปรารถนาคุณก็สำเร็จได้หมดเลยต่อให้คุณเป็นเช่นนั้น แต่คุณจะไม่สามารถพบกับการพักสงบที่แท้จริงได้หากบาปของคุณยังไม่ได้รับการอภัย ต่อให้มีทุกสิ่ง แต่บาปมันก็ยังกล่าวโทษการฟ้องผิดยังคงมีอยู่ในจิตใจ และ คนเช่นนั้นไม่มีทาง พบกับจิตใจที่พักสงบได้อย่างแท้จริง จริงๆแล้วอยากจะบอกว่า หากมีแม้นเพียงบาปอย่างเดียว อย่างเดียวในตัวคุณที่ไม่ได้รับการอภัย ไอ้อย่างเดียวนั้นมันสามารถเปลี่ยนบ่อน้ำแห่งความชื่นชมยินดีกลายเป็นบ่อบอระเพ็ดที่แสนขมขื่นมันสามารถเปลี่ยนพระพรทุกอย่างที่พระเจ้าให้กับชีวิตของคุณมีครอบครัวที่ดีมีมีลูกที่ดีมีสามีที่ดีมีภรรยาที่ดีมีชีวิตที่ดีมีอะไรที่ดีมีคริสตจักรที่ดีแต่ลึกๆในใจคุณรู้ว่ามีบาปหนึ่งอย่างของฉันที่ยังไม่ได้รับการอภัย พระพรทั้งหมดที่หวานชื่นนั้นกลายเป็นน้ำบอระเพ็ดอันขมขื่น ดังนั้นวันนี้คริสเตียนครับคุณไม่สามารถพบกับสันติสุขที่แท้จริงได้ หากคุณยังรู้สึกว่ามีบาปอย่างหนึ่งในชีวิตของฉันที่พระเยซูยังไม่ให้อภัยหรือให้อภัยฉันไม่ได้ ซึ่งไม่จริงไม่มีบาปใดๆเลยที่พระเยซูให้อภัยไม่ได้และพระเยซูรับบาปของท่านไปหมดแล้ว บนไม้กางเขนนั้น เหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนเหล่านั้นที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ท่านไม่จำเป็นต้องถูกลงโทษเพราะบาปที่ท่านเคยทำมาอีกต่อไป เราควรจะมีท่าทีอย่างไรสำหรับการให้อภัยทั้งที่บางทีเราก็ยังไม่สามารถให้อภัยเขาได้อย่างสิ้นเชิงซึ่งเป็นคำถามที่ดีมากแล้วก็เป็นคำถามที่เป็นความจริงของชีวิตเราก็เป็นคนนะเนาะบางทีบางคนมันทำกับเราเจ็บแสบเจ็บปวดเหลือเกินใจนึงเราก็อยากจะให้อภัยหรอกแล้วเราก็วันนั้นอะจำได้เลยเมื่อวานเนี่ยฉันตัดสินใจเด็ดขาดฉันให้อภัยเขาแต่พอมาถึงวันนี้คิดใหม่มันก็แค้นมันอย่างโอ้มันทำกับเราเกินไปมันไม่น่าจะทำเราอย่างนี้เลยก็ไม่ต้องตกใจนะครับหากเราเป็นเช่นนั้นนะเพราะว่าเรายังเป็นมนุษย์นะแล้วก็บางทีมันก็มีย้อนกลับมานึกคิดขึ้นมาก็โมโหเขาก็ไม่เป็นไรนะครับเพียงแค่ให้ท่าทีในใจเราถูกต้องคือท่าทีในใจเราคือว่าพระเจ้าอยากให้เราให้อภัยใช่ไหมเราก็จะเชื่อฟังพระเจ้าเมื่อวานเรารู้สึกว่าโอ้โหเราแค้นเขามากเราเมื่อวานเราก็ยกโทษให้อภัยเขาในนามพระเยซูเพราะเห็นแก่พระเยซูเลยให้อภัยเขาพอมาวันนี้ <laughs> มันนึกถึงนึกแล้วมันจะแค้นอยู่อีกก็ไม่เป็นไรเราก็เมื่อวานเคยทำได้แล้วฉันใดเราก็ทำอีกวันนี้นะครับทั้งที่ทุกครั้งที่มันกลับเข้ามาถ้าเราสารภาพบาปแล้วแต่ว่าใจเรายังรู้สึกฟ้องผิดไม่สบายใจอยู่เราควรจะทำอย่างไรหรือว่ามันเป็นยังไงต่อเมื่อเราสารภาพบาปต่อพระเจ้าให้เราสารภาพบาปด้วยความเชื่อความเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมจะทรงยกบาปของเราชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นการสารภาพบาปแล้วอย่างจริงใจแล้วรู้สึกว่าโอ้ใช่ฉันมันยังแย่อยู่มันยังมีใจฟ้องผิดอยู่ไอ้แบบนี้เนี่ยคือไม่ได้ทำโดยความเชื่อต้องกลับไปใหม่ทำใหม่โดยความเชื่อว่าไม่ว่าบาปของเราจะแดงสักเพียงไรก็ตามก็จะขาวอย่างหิมะได้เมื่อเราสารภาพบาปอย่างจริงใจพระเจ้าจะรักษาสัญญาอย่างแน่นอนแล้วก็เมื่อเราสารภาพบาปแล้วแต่ว่าใจรู้สึกกล่าวโทษเนี่ยมันยังเกิดขึ้นหรือศัตรูมันยังกล่าวโทษเราได้ทำให้เราไม่สบายใจเนี่ยต้องกลับไปใหม่สารภาพบาปใหม่เพราะว่าไอ้ที่ครั้งที่แล้วเนี่ยสารภาพบาปเหมือนกันแต่ขาดความเชื่อแต่พอขาดความเชื่อมันก็เลยไม่มีพลังไงใน ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หกบอกว่าแต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าไม่ได้เลยคือถ้าจะมาหาพระเจ้าเนี่ยต้องเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยความเชื่อดังนั้นขอหนุนใจเรานะครับเมื่อเราผิดพลาดพลั้งบาปให้เราเข้ามาหาพระเจ้าสารภาพบาปต่อพระองค์ด้วยความเชื่อแล้วก็รับการอภัยด้วยความเชื่อใช่ชั่วๆอย่างฉันนี่แหละพระองค์ยกโทษให้แล้วใช่ที่ผิดๆอย่างฉันนี่แหละพระองค์ให้อภัยแก่ฉันแล้วแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่กับพระเจ้าด้วยความเชื่อแล้วอย่างนี้เนี่ยเมื่อเราล้มลงไม่ว่าล้มลงกี่ครั้งเราสามารถลุกขึ้นมาใหม่ได้เสมอแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ดังนั้นเมื่อสารภาพบาปนะครับให้สารภาพบาปด้วยความเชื่อจนกระทั่งเรามั่นใจว่าใช่บาปของฉันรับการอภัยแล้วแล้วก็ลุกขึ้นมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่าปล่อยให้ศัตรูมากล่าวโทษว่าแกยังมันชั่วแกมันยังเลวอยู่เรายึดเอาโดยความเชื่อใช่ฉันชั่วฉันเลวก็จริงแต่พระเยซูสัญญาถ้าฉันสารภาพพระองค์จะยกโทษให้กับฉันดังนั้นบาปของฉันรับการอภัยแล้วฉันจะลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งและก็นี่คือวิถีแห่งชีวิตคริสเตียนที่แท้จริงครับ
คนที่เศร้าใจคนที่ท้อแท้ใจคนที่หมดกำลังใจพวกเขาสิ้นหวัง พวกเขาไม่รู้จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์อย่างไรดี มีแต่ตายกับตาย ความสยดสยองและหายนะกำลังอยู่ต่อหน้าพวกเขา แต่ในอิสยาห์บทที่สามสิบสามนี้ พวกเขาถูกเปลี่ยน จากคนที่สิ้นหวังกลายเป็นผู้ที่ได้รับพระพรอย่างเหลือล้นวันนี้ก็เช่นเดียวกันพระเจ้า เตรียมพระพรอย่างเหลือล้นเอาไว้สำหรับชีวิตของคุณ ถ้าเราดูพระคัมภีร์ตลอดทั้งเล่มเราจะสังเกตเรื่องหนึ่งได้อย่างชัดเจน สำหรับคนที่ยากจนขัดสน ทุกข์ยากลำบากอ่อนแอปวดร้าวในจิตใจ ถ้าเราไปดูนะคนประเภทแบบนี้ พระเจ้าจะปฏิบัติต่อเขาอย่างอ่อนโยนเป็นพิเศษยิ่งอ่อนแออ่อนกำลังหมดเรี่ยวหมดแรงจิตใจที่ชอกช้ำและสำนึกผิดถ้าไปดูในพระคัมภีร์พระองค์ทำยังไงพระองค์อะไร ไม่รู้จักเข้มแข็งไม่รู้จักอดทนไม่ใช่พระองค์จะปฏิบัติต่อเขาอย่างอ่อนโยนเป็นพิเศษ หากเช้าวันนี้คุณเป็นเช่นนั้น เชิญรับการสวมกอดจากพระเจ้าอย่างอ่อนโยน เชิญรับการปลอบประโลมโดยพระคำของพระเจ้าพระคัมภีร์สัญญาไว้อย่างชัดเจนว่าไม้อ้อช้ำแล้วพระองค์ไม่หัก ไม้อ้อเนี่ยมันช้ำเหี่ยวละเอ็นละที่ใช้การไม่ได้ละพระเจ้าจะไม่หักไส้ตะเกียงลิบหลี่เป็นควันจวนจะดับ โอ้ ถูกเป่าแล้วมันจะดับแล้วเหลืออีกนิดเดียวจะดับแล้วพระองค์จะไม่ดับเสียจนกว่าพระองค์จะนำความชอบธรรมให้มีชัยชนะวันนี้ไม่ว่าคุณอ่อนแรงอ่อนล้าจะ บอบช้ำสักเพียงไรก็ตามพระเจ้าไม่ทอดทิ้งคุณพระองค์ไม่ตำหนิคุณแต่พระองค์จะเยียวยารักษาชีวิตของคุณพระองค์จะปฏิบัติต่อคุณอย่างอ่อนโยนพระองค์ปฏิบัติต่อคนเหล่านั้นที่ถูกดูถูกถูกดูหมิ่นถูกกล่าวโทษและถูกซ้ำเติมอย่างอ่อนโยน
ทำไมต้องรักศัตรู เพราะพระเยซูสั่งให้รักศัตรู ให้อธิษฐานเผื่อพวกเขาด้วย เพราะพระบิดาในสวรรค์ของเรารักทั้งคนดีและคนชั่ว เราผู้เป็นลูกของพระบิดาก็สมควรทำเช่นนั้นเหมือนกัน นอกจากนี้การเกลียดชังผู้อื่น แม้เขาจะเป็นศัตรูของเราก็ตาม ย่อมทำลายจิตใจที่ชื่นบานของเรา ทำให้ชีวิตของเราไม่มีความสุข แต่หากเรารักผู้อื่น แม้แต่ศัตรูของเรา นอกจากจิตใจของเราจะไม่ขุ่นมัวแล้ว เรายังจะได้รับพระพรจากพระบิดาอีกด้วย ที่เราเชื่อฟังพระองค์ โดยการรักศัตรูเหล่านั้น ทั้งที่พวกเขาไม่สมควรที่เราจะสำแดงความรักให้เลย ยิ่งไปกว่านั้น พระเจ้าทรงสัญญาว่าเมื่อเราตวงให้เขาด้วยทนานอันใด พระเจ้าจะทรงตวงให้เราด้วยทนานอันนั้น ยัดสั่นแน่นพูนล้น เมื่อเราสำแดงความรักต่อผู้อื่น รวมทั้งศัตรูของเรา พระเจ้าเองจะเป็นผู้ทำให้คนมากมายสำแดงความรักความเมตตาต่อเราในทุกที่ที่เราไป ให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเราที่จะมีความรักจากพระเจ้าสำแดงแก่ผู้อื่นอยู่เสมอ รวมทั้งแก่ศัตรูของเราด้วย ขอพระเจ้าอวยพรครับทำอย่างไรจึงจะยกโทษให้ตัวเองได้สำหรับบางคนยกโทษให้คนอื่นได้ไม่ยากนัก แต่กับตนเองยากเหลือเกินที่จะยกโทษให้กับตนเองสำหรับความผิดพลาดพลั้งไปในอดีตที่ผ่านมา ใครจะฟ้องคนที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ พระเจ้าทรงถือว่าพวกเขาเป็นคนชอบธรรมแล้ว ใครจะเป็นผู้ลงโทษอีก เมื่อเราสารภาพบาปของเราต่อพระเยซูอย่างจริงใจ พระองค์ได้ทรงยกโทษความผิดบาปของเราแล้ว ดังนั้นในฝ่ายวิญญาณไม่มีใครที่จะสามารถเอาโทษเราได้อีกแม้แต่ตัวเราเอง ในเมื่อพระเยซูเองยังยกโทษให้เราแล้ว เราเองก็ไม่สมควรกล่าวโทษตนเองอีกต่อไป ให้เรารับเอาการอภัยจากพระเยซูด้วยความเชื่อ คุณสามารถอธิษฐานว่าในนามพระเยซูคริสต์ฉันขอยกโทษให้กับตัวเอง ขอบคุณพระเยซูที่ทำให้ฉันได้รับการอภัยอย่างสมบูรณ์แล้ว อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ